สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการทำความสะอาดหัวแร้งนะครับ เวลาเราใช้หัวแร้งไปนานๆ หัวแร้งก็จะมีสีดำนะครับ เกิดจากการไหม้นะครับ เวลาเราไปจี้พลาสติกหรือว่าอลูมิเนียมนะครับ ก็จะทำให้เกิดคราบดำๆตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีกระดาษทรายครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เราก็ถอดเจ้าหัวแร้งออกมาก่อนนะครับ โดยการหมุนตรงบริเวณปลายหัวนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะมีน็อตยึดบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาน็อตขันออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็ถอดตัวแหวนยึดนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำมาขัดกับกระดาษทรายเลยนะครับ วิธีนี้จะทำให้ช้านะครับ เราจะใช้ตัวช่วยคือ สว่านไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาหมุนกับกระดาษทรายเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หัวแร้งเหมือนใหม่เลยนะครับ จะมีความใสขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกลับเข้าที่เดิมกันเลยครับ เราก็จะเอาหัวแหวนใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำตัวหัวแร้งมาครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นครับ ประโยชน์ของหัวแร้งนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ร้อนเร็วด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ